สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยในเรื่องทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะขาวตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูที่ทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้กาแฟนะคะใครจะใช้กาแฟแบบไหนได้เลยนะคะในส่วนของกาแฟก็จะมีคาเฟอีนนะคะก็จะช่วยต่อต้านริ้วรอยช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้กาแฟอยู่ที่1ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะคือน้ำผึ้งนะคะในส่วนของน้ำผึ้งก็จะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยให้ผิวของเรานวลเนียนช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นนะคะช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็วนะคะเราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ไปนี่เลยนะคะคือมะนาวนะคะในส่วนของมะนาวก็จะมีกรด AHA นะคะก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวยิ่งขึ้นนะคะช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะใครที่แพ้น้ำมะนาวก็ให้ใช้น้ำส้มสดแทนได้เลยนะคะ ส้มสดหรือน้ำสับปะรดแทนได้เลยนะคะในส่วนของคนที่แพ้น้ำมะนาวเนาะ หลังจากนั้นเรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะคะใส่น้ำมะนาวแนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะเพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ นี่เลยนะคะสูตรนี้ใช้ หลังช้อนหรือมือได้เลยนะคะใครจะใช้แปรงก็ได้เลยนะคะ แต่ตีให้กาแฟเขาละลายนะคะเดี๋ยวก็จะบาดผิวนะคะ นี่เลยนะคะให้เราพอกหนาๆเลยหนากว่านี้เลยนะคะหลังจากนั้นเราปล่อยทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะคะหรือแล้วแต่ใครมีเวลาเนาะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ